สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ช่อง Crazy Paradise Channel นะครับ จะ มาทำการ ทดลองติดตั้งนะครับอกไก่ สั่งผลิตงาน น่าจะเป็นงานในไทยนะครับ สั่งมาจากพี่คนหนึ่งในบอร์ด พอดีตัวจะเห็นได้ว่าไอตัว Z400 เนี่ยช่วงล่างเนี่ยมัน จะโล่งๆนิดนึง แต่ถ้าเกิดเป็นของตัว SE เนี่ยจะมีอกไก่มา แต่อกไก่ของตัว SE เนี่ยจะสั้น ถ้าเกิดเราไปสังเกตรถแข่งนะครับ หรือว่ารถแข่งสมัย ยุคสักประมาณ 90 80 ตอนปลายท้องล่างเนี่ยมันจะเต็ม น่าจะเป็นเรื่องของแอโรไดนามิกหรืออะไรสักอย่าง ผมก็เลยชอบทรงประมาณนั้นก็มีพี่คนหนึ่งเขาทำขาย เราก็สั่งมาแล้วครับ ของส่งมาถึงแล้ว มาจากอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆดูว่า อกไก่ทรงเนี้ยมันสวยไหมติดตั้งแข็งแรงไหมแล้วก็ ด้วยสนนราคานะครับสนนราคา 2,500 นะครับ 2,500 มี 3 สี มีดำด้าน ดำเงาและเขียวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้องานนะครับ นี่ครับทรงนี้นะครับ แต่ว่าสติกเกอร์นี่ไม่เกี่ยว <laughs> สติกเกอร์ผมติดเอาเอง ดูมันโล่งไป ชิ้นยาวๆอย่างนี้นะครับ นี่ด้านข้าง นี่ฝั่งท่อนะครับ ด้านข้างฝั่งท่อมันก็จะยาวนะครับ นี่ด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ ช่วงด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัวพักนี้นิดนึง แล้วก็ด้านในนะครับ ด้านในเป็นงานดิบนะครับ เป็นงานหล่อไฟเบอร์นะครับ เนื้องานค่อนข้างดีนะครับ เนื้องานค่อนข้างดี สีสวยนะครับ สีสวย เดี๋ยวลองมาติดตั้งกัน เพราะว่าตัวนี้มันไม่ตรงรุ่นนะครับ ไม่ติดรุ่นก็ต้องมีหัวหูฝาก จะมีหูฝากอย่างนี้นะครับ นี่ ตามจุดต่างๆ มันจะฝากกับพวกบริเวณแถวแถวเคร่งเครื่องอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีรูตรงอันหนึ่งรูนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า เราต้อง ติดตั้งยังไงนะครับ แล้วพอติดตั้งแล้วมันแข็งแรงไหม แล้วรูปทรงหลังจากติดตั้ง เป็นยังไงนะครับ เผื่อเพื่อนๆบางคนสนใจที่อยากได้อกไก่มาติดตั้งในรถนะครับ จะได้เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับผม ก็แค่เสนอแนวทางครับว่ามันออกมาเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายแล้วผมจะใช้ต่อหรือเปลี่ยนเดี๋ยว ก็ว่าไป เพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรผมก็เปลี่ยนไปเรื่อย จนกว่ามันจะลงตัวนะครับ แต่อาจจะใช้นี่ยาวได้ผมชอบอยู่ทรงนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับผม
นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือจุดยึดนะครับ จุดยึดที่ต้องฝากับฝาน็อตเดิมนะครับ3จุดนะครับ ตามรูปที่เราวงไว้นะครับ เพื่อนๆติดไม่ยากนะครับ
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จากจุดยึดที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้เป็นฝั่งของด้าน เบรกด้านเกียร์นะครับ ด้านเกียร์ ติดตั้งแล้วหน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม
ก็จะแบบ ใส่ไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่าต้องแบบจัดทรงนิดนึงนะครับ นี่ของด้านนี้นะครับ โดยรวมนะครับ รวมทั้งคัน โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดู ฝั่งเบรกกัน อันนี้ฝั่งเบรกนะครับ ฝั่งนี้จะดูเต็มกว่า ภาพลักษณ์โดยรวมก็จะประมาณนี้ นี่ คือพื้นที่มันน้อยจะถ่ายให้ดูเต็มคันนะครับ โอเค สวยงามอยู่นะครับ สวยงามอยู่ ตรงนี้เป็นมุมมองของภาพนิ่งนะครับ จากมุมด้านล่างครับ ก็สวยงามอยู่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆภาพรวมนะครับ หลังจากติดตั้งอกไก่เสร็จแล้วครับ ทรงรถก็จะประมาณนี้นะครับก็จะดูออกล่างที่แน่นหน่อย ดูครับ ความยาวมันจะยาวกว่าของตัว มันจะยาวกว่าตัว SPD นะไอของตัว SE นะครับ ดูด้านนี้กัน นี่ครับ โอเคอยู่นะครับ เอาเลยครับเพื่อน สำหรับใครที่ ชอบ อยากจะเติมอกไก่นะครับ ลองดูไว้เป็นทางเลือกนะครับ สั่งจากพี่คนหนึ่งในกลุ่ม Z400 นี่แหละครับผม เรามาดูมุมมองจากด้านหลังกันบ้าง นี่จากด้านหลัง นะครับฟืบนี่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์ หรือว่า มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe บ้างนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ผมสวัสดีครับ ช่อง Crazy Paradise นะครับ เพจ Holiday No Work Happy นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม